สวัสดีครับผมกล้านะครับเหมือนเดิมนะฮะมาพบกันแบบนี้ กับส่องไกล ส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลเหมือนเดิมนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งกันด้วยวันนี้นะครับมี เรื่องควันหลงของเมื่อวานละกันเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้มันจะเป็นตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์แล้วนะครับก็จะไม่ค่อยมีฟุตบอลแข่งขันแล้วนะครับเป็นทีมชาติละซึ่งเราก็รอเชียร์ไทยได้วันที่เจ็ดนะครับมะรืนนู้นนะฮะ วันพฤหัสบดีที่เจ็ดกันยายนนะครับทีมชาติไทยจะแข่งขันกับ เอ่อเลบานอนเนาะก็จะมีให้ดูละส่วนเกมในยุโรปเกมในลีกต่างๆเออในชาติต่างๆเนี่ย มันก็จะเริ่มประมาณวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะครับราวนี้ เราก็ได้พักสองวันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพูดถึงเมื่อวานหน่อยเมื่อวานมีดราม่าเกิดขึ้นเยอะเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ รวมถึงดราม่าของ อีกมากมายเลยนะฮะเกมลิเวอร์พูลนู่นนี่นั่นมันมีเยอะมากแต่ผมขอหยิบมาสองประเด็นจากฟุตบอลในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องแรกครับ เป็นเรื่องของ เอ่ออาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานนี้จบ สามหนึ่ง โดนโดนรัวปืนเอาตอนท้ายเกมมีดราม่าเกิดขึ้นทั้ง การไม่ได้จุดโทษนู่นนี่นั่นการโดนเช็คล้ำหน้านำมาสู่การเสียประตู หลายเด้งหลายดอกมากนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคงจะ ไม่พูดย้อนไปถึง เหตุการณ์ที่มันจบไปแล้วนะครับเช่นไอ้เรื่องการโดน เช็คล้ำหน้าก่อนที่อเลฮันโด กานาโชจะยิงเข้าเนี่ย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่ามันมีดราม่ามากกว่าของเอริกเทนฮากกับเจดอนซานโชนะครับคือบรรดาพวกกูรูพวกอดีตนักฟุตบอลเนี่ยมันก็มาบอกว่าเอ้ยซานโชเวลาหมดแล้วไอ้สัตว์ มึงเล่นมาสองปีแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับแต่คนก็บอกว่าโอ้ยซานโชหมดแล้วครับต้องต้องหาทีมใหม่ละเวลาของมันหมดแล้ว แต่ก็มาพูดเอาตอนที่ตลาดซื้อขายเนี่ยปิดแล้วคือถ้าเกิดปล่อยซานโชไปไม่อยากให้เห็นหน้าเนี่ย <coughs> ต้องปล่อยไปเล่นลีกอื่นที่เขายังไม่ปิดตลาดซื้อขายอ่ะเช่นตุรกีปิดกลางเดือนซาอุดิอาระเบียปิดสัปดาห์ที่สามของเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือ ไปในยุโรปไม่ได้แล้วล่ะครับตรงนี้เองครับ ก็มีข้อพิพาทอยู่กับทางซานโชแล้วก็เอริกเทนฮากว่าทำไม คือโดนเรื่องของเรื่องคือซานโชออกมาวิจารณ์เทนฮากว่าอ้าวคุณเป็นเหตุสำคัญทำให้ผมอะเล่นไม่ดีไป drop ผมมีแบบว่า ทำให้ผมหย่อนเวลาซ้อมอะไรเงี้ยคือก็พูดไปเรื่อยครับตามสไตล์พอได้ทีลักษณะแบบนี้ก็มีคนหนึ่งโผล่มาเลยคือคริสเตียโนโรนัลโดครับคือโดเนี่ยเขาไม่ได้โผล่มาเองหรอกแต่มันเป็น ไอเพียสมอร์แกนนะครับซึ่งเป็น ไอ้นักข่าวที่ซีโดไงเอ้ยโหซานโชแม่งใจถึงว่าแม่งมาแนวนี้เดี๋ยว จัดทอล์กโชว์ให้เลยครับพูดคุยกันเลยนะครับแล้วก็จะได้ แฉเอริกเทนฮากไปเหมือนที่โรนัลโดทำนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเกิดขึ้นจริงไหมแต่กระแสนี้มันออกมาแรงมากไปไปส่งเสริมให้ซานโชอยากพูดเรื่องเทนฮากมากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้ว่ามันโกรธกันขนาดไหนนะคู่นี้นะ <laughs> ก็จะแฉกันนะครับแต่ที่แน่เนี่ยผมเชื่อว่าซานโชเนี่ย ยังพอมีโอกาสนะครับกับการเล่นตำแหน่งวิงเออปีกปีกขวานะครับเพราะว่าตอนนี้ปีกซ้ายก็โอเคพอมีราสมุสฮอยลุนแล้วเนี่ยก็อาจจะได้โอกาสลงสนามมากขึ้นแทนที่อองโตนีมาซิยาลนะครับแล้วก็เอาแรชฟอร์ดไปยืนตำแหน่งที่เขาชอบคือปีกซ้ายจะเห็นได้ว่าพอยืนปีกซ้ายเนี่ยมิติการเล่น vision การมองของเขาดูกว้างขึ้นนะแล้วก็โอกาสยิงก็นำมาสู่ประตูขึ้น ขึ้นนำด้วยนะครับคือหลุดทะลุช่องมาทางกราบซ้ายเลยโดยตรงเลยก็เขาหาพื้นที่ในพื้นที่ที่ตัวเองชอบได้มากกว่าการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ดูเหมือนว่าจะลงตัวมากขึ้นกับทั้งปีกซ้ายแล้วก็ศูนย์หน้านะครับแต่ ปีกขวายังไม่ลงตัวครับอันตรงนี้ก็เหมือนจะยังไม่สุดเอ่อซานโชเองก็ฟอร์มไม่ดีนะครับก็ยังคงมีโอกาสอยู่แหละซึ่งตรงนี้นี่อาจจะซื้อขายปิดไปแล้วครับซานโชเองคงจะกลับลำได้ไม่ต้องพูดถึงในแง่ร้ายกับสโมสรได้เพื่อจะลงลงเล่นต่อไปหรือว่าพูดแล้วไม่กะจะลงเล่นแล้วอันนี้ก็อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะเรื่องได้ผ่านไปอีกเรื่องครับเป็นเกมวันเสาร์ครับผมได้ดูพอดีเป็นเกมระหว่างเอ่อไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลนะครับมีหลายคนบอกว่า ภาพจำของเอแวนเฟอร์กูสันเนี่ย คล้ายคลึง กับเวนรูนี่ตอนดังกับเอเวอร์ตันใหม่ๆเลยก็ เป็นไปได้นะครับแต่รูนี่เนี่ยเขามีครบนะความบุกความบุ๋นความบุกความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยเขามีครบนะก็อาจจะทำให้ตอนนี้เนี่ยณเวลานี้เนี่ย ตัว เอ่อ เอแวนเฟอร์กูสันเนี่ยโอเคมันเปรียบเทียบจริงครับแต่ยังชันไม่ถึงกับรูนี่หรอกแต่พอเห็นลูกยิงสามลูกที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแม่ง เซนส์มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับการเล่นทางลูกสองใส่นิกโพปเนี่ยยิงประตูทีมอังกฤษนะนะครับยิงสวยมากแล้วก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ผมว่า เอแวนเฟอร์กูสันเนี่ยมันคล้ายๆกับศูนย์หน้าอย่างอลันเชียเรอร์ที่คนหนึ่งนะครับที่มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเท้าหนักแล้วก็เล่นทางได้ก็เดี๋ยวดูว่า จะไปถึงไหมแต่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่า เวลเบกแย่แล้วเจอเอแวนเฟอร์กูสันเก่งแบบนี้เวลเบกน่าจะ รอดยากครับกับการลงเล่นในเกมอื่นๆแล้วแต่เกมหน้าก็ไม่แน่นะเพราะว่าเกมหน้าไบรตันเจอแมนยูไงอาจจะลำบากใจในการลงสนามนิดนึงต้องดูว่าเอแวนเฟอร์กูสันนั้นจะสร้างชื่อได้อีกหรือไม่หลังจากซัดแฮตทริกมานะครับอ่ะประมาณนี้ผมเชียร์เอแวนเฟอร์กูสันผมเชียร์นะผมว่าเขาน่าจะสามารถทำผลงานได้ดีแหละแต่ก็อาจจะยังไม่เป็น คำตอบสุดท้ายในวัยสิบแปดปีอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายในวัยอื่นๆที่ยังไม่มาไม่ถึงเช่นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมากกว่าก็รอดูกันยาวๆนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กด กระดิ่งด้วยนะครับ กับช่องทางของเราครับก็เหมือนเดิมว่ากลับมาจัดเต็มเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวมาสู้กันต่อนะครับในช่วงเวลาที่มีอยู่เดี๋ยววันนี้พักผ่อนหย่อนใจวันนี้สวัสดีครับ